ข้อความในขุททกนิกายอิติวุตตกะสูตรที่7ธาตุสูตรในข้อ222จริงอยู่พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสแล้ว เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นิพพานธาตุ2ประการนี้2ประการเป็นไฉนคือสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ1อนุปาทิเสสนิพพานธาตุ1ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สอุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นพระอรหันต์ขีณาสพอยู่จบพรหมจรรย์ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระได้แล้วมีประโยชน์ของตนอันบรรลุแล้วมีสังโยชน์ในภพนี้สิ้นรอบแล้วหลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ ภิกษุนั้นย่อมเสวยอารมณ์ทั้งที่พึงใจและไม่พึงใจ ยังเสวยสุขและทุกข์อยู่เพราะความที่อินทรีย์ห้าเหล่าใด เป็นธรรมชาติไม่บุบสลาย อินทรีย์ห้าเหล่านั้นของเธอยังตั้งอยู่นั่นเทียวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความสิ้นไปแห่งราคะความสิ้นไปแห่งโทสะความสิ้นไปแห่งโมหะของภิกษุนั้น นี้เราเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ ก็คือเน้นนิพพานธาตุของพระอรหันต์ผู้บรรลุนิพพานแล้วนะครับ บรรลุนิพพานคือตรัสรู้อริยสัจทำกิจของอริยสัจกิจ16เนี่ยครบบริบูรณ์หมดแล้ว แต่ก็ยังมีตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ยังไม่บุบสลายนะมีตาหูจมูกลิ้นกายอยู่ว่างั้นเถอะ ไม่บุบสลายก็ยังรับอารมณ์อยู่คือยังเห็นยังได้ยินเป็นต้นเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่มีราคะ ไม่มีโทสะไม่มีโมหะเลย หรือว่า ท่านเนี่ยสิ้นราคะหมดแล้วหรือว่าในขณะที่ท่านเข้าพระสมาบัติเป็นต้นนะครับ ขณะที่พระอรหันต์ทั้งหลายเข้าพระสมาบัติก็ชื่อว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อนุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นไฉนภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นพระอรหันต์ขีณาสพอยู่จบพรหมจรรย์ ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วปลงภาระได้แล้วมีประโยชน์ของตนอันบรรลุแล้ว มีสังโยชน์ในภพสิ้นรอบแล้วหลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ เวทนาทั้งปวงในอัตภาพนี้แหละของภิกษุนั้นเป็นธรรมชาติอันกิเลสทั้งหลาย มีตัณหาเป็นต้นให้เพลิดเพลินไม่ได้แล้วจักเย็นดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานธาตุดูก่อนภิกษุทั้งหลายนิพพานธาตุสองประการนี้แล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเนื้อความนี้แล้วในพระสูตรนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า นิพพานธาตุสองประการนี้ พระตถาคตผู้มีจักษุผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้ว ผู้คงที่ประกาศไว้แล้วอันนิพพานธาตุอย่างหนึ่งมีในปัจจุบันนี้ชื่อว่าสอุปาทิเสสะ เพราะสิ้นตัณหาเครื่องนำไปสู่ภพ ส่วนนิพพานธาตุอีกอย่างหนึ่งเป็นที่ดับสนิทแห่งภพทั้งหลายโดยประการทั้งปวงอันมีในเบื้องหน้า ดับสนิทซึ่งภพคือไม่มีวิบากกรรมชรูปอีกต่อไป ชื่อว่าอนุปาทิเสสะ ชนเหล่าใดรู้บทอันปัจจัยไม่ปรุงแต่งนี้แล้ว มีจิตหลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นตัณหาเครื่องนำไปสู่ภพ ชนเหล่านั้นยินดีแล้วในนิพพานเป็นที่สิ้นกิเลสเพราะบรรลุธรรมะอันเป็นสาระเป็นผู้คงที่ละภพได้ทั้งหมดนี้เรียกว่าธาตุสูตร อรรถกถาในธาตุสูตรบทว่าทเวมาตัดบทว่าทเวอิมา ตัณหาท่านเรียกว่าวานะ ตัณหานะชื่อของวานะ วิเคราะห์นิพพานนะชื่อว่านิพพานเพราะออกจากตัณหาหรือเป็นที่ไม่มีตัณหาหรือเมื่อบรรลุนิพพานแล้วตัณหาไม่มี คำว่านิพพานเนี่ยนะครับ นิพพานนี่ความหมายหนึ่งว่าออกจากตัณหา หรืออีกความหมายหนึ่งไม่มีตัณหา หรืออีกความหมายหนึ่งถ้าบรรลุนิพพานอันนี้แล้วก็หมดตัณหาหรือไม่มีตัณหาอีกแล้ว ชื่อว่านิพพานธาตุเพราะนิพพานนั้นชื่อว่าธาตุเพราะไม่มีสัตว์ชีวะ นะไม่มีสัตว์อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ในนั้นนะครับไม่มีชีวะอย่างนั้นเลย นะและเพราะอัตถาว่าเป็นสภาวะเป็นสภาวะชนิดหนึ่งที่มีอยู่จริงนะ ถ้าแม้ว่านิพพานธาตุนั้นไม่ต่างกันโดยปรมัตถ์แต่ปรากฏโดยปริยายะเพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าทเวมาภิกขเวนิพพานธาตุโยดังนี้ คือนิพพานเนี่ยนะครับโดยสภาวะไม่ต่างกัน แต่โดยเหตุแห่งการเอามาแสดงเนี่ยแสดงได้สองอย่าง แต่ตัวสภาวะอย่างไรเสียนิพพานก็นิพพานอันเดียวนั่นแหละ ไม่ได้มีความแตกต่างกันอะไรเลยแต่ก็สามารถแยกมาแสดงได้แยกมาแสดงแบบนิพพานของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่กับผู้ที่สิ้นชีวิตแล้วนะครับ บทว่าอรหังอรหังได้แก่ไกลจากกิเลสอธิบายว่าอยู่ไกล สมดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่ากถานจะภิกขเวภิกขุอรหังโหติอารกาสะโหนติปาปกากุศลธรรมาสังกิเลสิกาโปโนภวิกาสทราทุกขวิปากาอายติงชาติชรามรณิยาเอวังโคภิกขเวอรหังโหติความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุชื่อว่าเป็นอรหันต์นั้นเป็นอย่างไร บอกว่าภิกษุนั้นเป็นผู้ไกลจากอกุศลธรรมอันลามกความเศร้าหมองการมีภพใหม่ความกวนกวายวิบากแห่งทุกข์ชาติชรามรณะดูก่อนภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แลภิกษุชื่อว่าเป็นอรหันต์ คือไม่มีอกุศลธรรมอันลามกเลยนะครับพระอรหันต์เนี่ยนะรับอารมณ์ใดใจก็ไม่เป็นบาปว่างั้นเถอะ แล้วก็ไอ้ตัณหาที่นำไปสู่ภพใหม่ความกวนกวายที่เป็นเหตุให้มีวิบากต่อไปเพื่อชรามรณะไม่มีอีกลักษณะนี้แหละเรียกว่าพระอรหันต์สรุปแล้วคือไม่มีกิเลสนะ รับอารมณ์ใดแล้วกิเลสไม่เกิดเลยสักอันอย่างนั้นเถอะบทว่าขีณาสโวความว่าชื่อว่าพระขีณาสพเพราะอาสวะสีมีกามาสวะเป็นต้น ของพระอรหันต์สิ้นแล้วตัดขาดแล้วละได้แล้วสงบแล้วไม่ควรจะเกิดถูกไฟคือญาณเผาแล้วพระขีณาสพมันนะถูกไฟคืออริยมรรคญาณเนี่ยนะอรหัตตมรรคเนี่ยเผากามาสวะเกลี้ยง แต่ว่าทิฏฐาสวะโสดาปฏิมรรคละได้ภวาสวะอวิชชาสวะนี่อรหัตตมรรคละได้ส่วนทิฏฐาสวะละได้ตั้งแต่โสดาปฏิมรรคอันนี้กล่าวแบบพระอรหันต์นะครับละอาสวะที่เหลือเด็ดขาดด้วยอรหัตตมรรค เรียกว่าพระขีณาสพ บทว่าวุสิตาความว่าชื่อว่าอยู่จบแล้วจบแล้วจบอะไรครับเพราะอยู่จบแล้วอยู่อาศัยแล้วอาศัยแล้วสะสมจรณะแล้วในครุสังวาสบ้างในอริยมรรคบ้างในอริยวาส10บ้าง คือจะพูดในแง่ไหนก็ทำจบหมดนะ จะพูดในแง่ว่าอริยมรรคอ้าวก็เจริญเรียบร้อยแล้วจะเรียกว่าอริยวาส10ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อริยวาส10ต้องดูอังคุตตรนิกายนะครับ บทว่ากตะกรณีโยความว่าชื่อว่าทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว เพราะว่าพระเสขะ7ตั้งแต่กัลยาณชนผู้เป็นปุถุชนชื่อว่าทำกิจที่ควรทำด้วยมรรคสี่ กิจที่ควรทำทั้งหมดพระขีณาสพทำเสร็จคือเสร็จสิ้นแล้วกิจที่ควรทำเพื่อบรรลุความสิ้นทุกข์ยิ่งกว่านี้ไม่มี คือหมายความว่าถ้าคนอื่นๆเนี่ยนะต่ำกว่าพระอรหันต์มายังทำอยู่ว่างั้นเถอะยังไม่เสร็จ นะครับยังทำวิจัยอยู่ยังไม่จบส่วนพระอรหันต์เนี่ยทำวิจัยจบหมดแล้ว ในข้อนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสไว้ว่าตัสสะสัมมาวิมุตตัสสะสันตจิตตัสสะภิกขุโน กะตัสสะปฏิจโยนัตถิกรณียังนวิชติ ภิกษุผู้มีจิตสงบแล้วพ้นแล้วโดยชอบกระทำกิจเสร็จแล้วไม่มีการสั่งสมกิจที่ควรทำไม่มี ท่านมีจิตสงบแล้วใช่ไหมครับ ตัสสะสัมมาวิมุตตัสสะเป็นผู้มีจิตสงบแล้วพ้นแล้วโดยชอบ ส่วนไอ้คำว่าจิตสงบก็คือสันตจิตตัสสะ เป็นผู้มีจิตสงบแล้วพ้นแล้วโดยชอบแล้วก็กตัสสะกระทำกิจเสร็จแล้วกิจก็คือกิจในการวิจัยอริยสัจจบเกลี้ยงหมดแล้ว
ยากิจเป็นต้น
ปริญญากิจกิจในการทำปริญญาอย่างหนึ่งกิจในการละกิจในการทำให้แจ้งกิจในการเจริญ ไม่ต้องอีกแล้วนะครับทำเรียบร้อยแล้วกตะกรณีโย ทำกิจเสร็จแล้ว หมายความว่าจบแล้วนะครับวิจัยจบเสร็จแล้วของเราก็ยังเริ่มวิจัยอยู่นะครับ เริ่มรู้เอ๊ะท่านให้ทำอะไรบ้างนะของเราก็มาฟังเอ๊ะเขาเริ่มวิจัยนี่เขาทำอะไรบ้างอะไรคืออะไรอะไรคืออะไรให้มันรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก่อนนะครับอย่าพูดว่ามันวิจัยเอาเป็นการเป็นงานอะไรเลยให้มันรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก่อนว่าทุกข์มันคืออะไรขอบเขตแค่ไหนมีลักษณะอย่างไรเกิดจากปัจจัยอะไรเป็นต้นเนี่ยนะก็เรียนให้มันรู้ก่อนนะครับสมุทัยเป็นต้นก็ฟังให้มันเข้าใจก่อน นะถ้าฟังเข้าใจแล้วไม่ทำนี่ช่วยไม่ได้จริงๆแต่ว่าสำคัญที่สุดก็ให้เข้าใจก่อนเถอะนะครับถ้าเข้าใจจริงๆอย่างไรเสียก็ต้องปฏิบัตินะครับ
เป็นดำๆห้อยต่องแต่งตรงเนี้ย พุทธศาสตร์
อันนี้สายพุทธศาสตร์นะครับคือถ้าจบปริญญานี้ก็คือเป็นพระอรหันต์เป็นอัครทักขิไณยบุคคลในโลกพร้อมทั้งเทวโลกเป็นนาบุญของโลกว่างั้นเถอะสุดยอดของนาบุญว่างั้น
ทั้งโลกก็มี
อ๋อถ้าระดับพระอริยะมี4ระดับนะครับแต่ระดับของเราก็มีญาตปริญญาตีรณะปริญญาปหานะปริญญาเหมือนกันนะครับ นะถ้ายาตะปริญญาได้จบนะถ้ายาตะปริญญาเสร็จก็ไม่ตกอบายหนึ่งชาติถ้าตีรณะปริญญาก็ไม่ไปอบายเหมือนกันไม่ต้องกล่าวถึงปหานะปริญญานะครับ ถ้าได้ญาตะปริญญานี้ไม่ไปอบายแน่นอนทำไมครับ เพราะว่าคนที่ทำญาตะปริญญาจริงๆหนึ่งศีลดีจิตตสิกขาก็ดีแล้วก็กรรมสกตาแม่นจะไปอบายได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังไงยังไงเสียก็ญาตะปริญญาให้แม่นๆก็ยังดีนะครับ บทว่าโอหิตะภาโรได้แก่ภาระสามอย่างคือขันธภาระ กิเลสภาระ อภิสังขารภาระคือผู้ที่ปลงภาระแล้วเนี่ยนะ ภาระแม้สามอย่างเหล่านี้อันภิกษุนั้นปลงแล้วคือยกลงแล้ววางแล้วทำให้ตกไปแล้วเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าโอหิตะภาโรปลงภาระได้แล้วปลงขันได้แล้วนะคำว่าปลงขันคือขันอันใหม่ๆจะไม่มีอีกเด็ดขาดในภพต่อไปเพราะฉะนั้นเรียกว่าปลงขันเรียบร้อยแล้ว แต่ก็พยุงขันเก่าอยู่นะครับขันเก่าที่เป็นผลของกรรมกิเลสในอดีตเนี่ยนะก็ยังพยุงต่อไปแต่ว่าไอ้ขันในภพใหม่ต่างโดยเอกโวการภพนี่ไม่มีแล้วไม่ต้องพยุงแล้วปลงแล้วนะครับไม่ต้องหิ้วไม่ต้องแบกต้องหามอีกแล้วในขันในภพต่อๆไป แล้วก็กิเลสภาระก็ไม่มีกิเลสณทุกหนทุกแห่งที่ท่านไปโคจรไปกิเลสไม่ซึมซาบใจท่านเลย แล้วก็อภิสังขารภาระเจตนาของท่านก็ไม่เป็นกรรมอีกแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยปลงเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ บทเหล่านี้เนี่ยนะครับ ที่เราเรียนเนี่ยถามว่าเรียนทำไม เรียนเอาไว้เจริญพุทธคุณเรียนเอาไว้เจริญสังฆคุณเรียนเอาไว้ว่าพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าท่านปฏิบัติอย่างนี้นะ ก็ยังดีนะครับบางคนเนี่ยนะพอฟังธรรมะเหล่านี้นะล้าเบื่อหน่ายโอ้ยเราปฏิบัติไม่ได้หรอกอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ควรคิดแบบนั้นควรคิดว่านี่นะคำสอนนี่สอนให้ปฏิบัติได้ขนาดนี้เลยเหรออย่างหนึ่งนะครับถ้าจะเจริญธรรมคุณนะครับหรือจะเจริญพุทธคุณโอ้โหพระองค์รู้ขนาดนี้เลยเหรอ หรือพระสงฆ์เนี่ยโอ้พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าปฏิบัติถึงขนาดนี้นะไม่ธรรมดานะเป็นต้นก็ไว้เจริญนะว่าเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นคงในคุณของพระรัตนตรัยบางคนพอฟังแล้วก็โอ้ย ซึมเลยว่างั้นแต่ไม่ม่วนเลยนะเพราะว่าไม่ได้เจริญอนุสติว่างั้นนะถ้าเจริญอนุสติสบายมากครับถึงไม่เข้าใจก็ยังม่วนอยู่นั่นแหละทำไมครับอ้าวโอ้นี่คุณของพระรัตนตรัยทั้งนั้นก็ฟังแล้วเกื้อกูลศรัทธานะครับ ฟังแล้วก่อให้เกิดศรัทธาไม่ใช่จะเอาปัญญาของเราไปวัดทุกเรื่องไม่ได้งานนะครับ บทว่าอนุปัตตสทัตโถได้แก่บรรลุประโยชน์ของตนแล้ว ท่านกล่าวบทว่าสกัดถังประโยชน์ของตนก็มีนะครับ ประโยชน์ของตนจริงๆคืออะไรครับ ประโยชน์ของตนก็คืออธิบายว่าชื่อว่าอนุปัตตสทัตโถ เพราะประโยชน์ของตนอันภิกษุบรรลุแล้วพึงทราบพระอรหัตชื่อว่าสทัตโถจริงอยู่พระอรหัตนั้นชื่อว่าประโยชน์ตนเอาประโยชน์ตนจริงๆนี่ไม่ธรรมดานะครับ แต่ถ้าบอกว่ากิจของตนก็คือสิกขาสามแต่ถ้าประโยชน์ตนก็คือนี่อรหัตผล ถ้ากิจของตนคือสิกขาสามนะถ้าปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาเมื่อไหร่เรียกว่าทำกิจของตนแต่ถ้าหากว่าบรรลุอรหัตผลเรียกว่าถึงประโยชน์ของตนจริงๆนะครับ พระอรหันต์นั้นชื่อว่าเป็นประโยชน์ของตนเพราะเป็นประโยชน์ตนด้วยอรรถว่าเนื่องด้วยตน ด้วยอรรถว่าไม่ละตนและด้วยอรรถว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งของตน แหมเน้นคำว่าตนเหลือเกินนะครับ ดูสิมีกี่ตนเนี่ยหนึ่งเป็นประโยชน์ตนสอง เนื่องด้วยตนสามไม่ละตนสี่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งของตน คำว่าตนในที่นี้คือปฏิเสธบุคคลอื่นเท่านั้นแหละครับไม่ได้ว่าตนมีอัตตาอะไรอยู่ในนั้นอะไรหรอกเพียงแต่คำว่าตนอันนี้คือปฏิเสธภายนอกเท่านั้นเองนะครับ บทว่าปริขีนะภวะสังโยชโนได้แก่ชื่อว่าสังโยชน์ในภพเพราะสังโยชน์เหล่านี้คือกามราคะสังโยชน์ปฏิฆะสังโยชน์มานะสังโยชน์ทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลภัตตปรามาสภวะราคะอิสามัจฉริยะ อวิชชาสังโยชน์ย่อมประกอบคือเข้าไปผูกสัตว์ทั้งหลายไว้ในภพหรือภพด้วยภพเอางี้นะว่าไอ้สังโยชน์10เนี่ยนะครับมันผูกสัตว์ให้ติดอยู่ในภพในอย่างหนึ่งหรือว่ามันผูกสัตว์ไว้ในภพกับภพให้มันเชื่อมกันไปลักษณะนี้นะชื่อว่าสังโยชน์ ชื่อว่ามีสังโยชน์ในภพสิ้นแล้วเพราะสังโยชน์เหล่านั้นของพระอรหันต์สิ้นแล้วคือท่านละได้แล้วถูกไฟคือยานเผาแล้วไอ้เครื่องผูกอันนี้นะถูกไฟเนี่ยเผาขาดหมดเลย นะถ้าสมมติว่าผูกไว้นะโซ่ตรวนเนี่ยผูกล่ามจากภพหนึ่งสู่ภพหนึ่งภพหนึ่งสู่ภพหนึ่งนะมันมีเครื่องผูกอันนี้นะไฟคือยานเนี่ยเผาเครื่องผูกอันนี้หรือว่าเหมือนกับมีดมาตัดไอ้เครื่องผูกเชื่อมจากภพหนึ่งสู่ภพหนึ่งเนี่ยนะถูกตัดแล้วก็เลยไม่เป็นไปในภพอ่ะนะ บทว่าสัมมทัญญาในบทว่า สัมมทัญญาวิมุตโตนี้ได้แก่เพราะรู้โดยชอบนะสัมมทัญญาเนี่ยรู้โดยชอบนะครับข้อนี้ท่านมีอธิบายไว้ว่าเพราะรู้คือพิจารณาไตร่ตรองแจ่มแจ้งธรรมให้ชัด ตามความเป็นจริงโดยชอบซึ่งการตั้งอยู่แห่งขันธ์ทั้งหลายโดยเป็นขันธ์ เนี่ยคือท่านรู้ยังไงครับมาดูนะ ท่านรู้ขันธ์ทั้งหลายโดยความเป็นขันธ์หมายความว่ารู้ความเป็นกองแห่งขันธ์ทั้งหลายนั่นเองนะครับยังถึงหมดนะ แห่งอายตนะทั้งหลายโดยเป็นอายตนะแห่งธาตุทั้งหลายโดยความเป็นของศูนย์แห่งทุกข์ทั้งหลายโดยความเป็นของบีบคั้นแห่งสมุทัยโดยเป็นที่เกิดแห่งทุกข์แห่งนิโรธอันเป็นความสงบเป็นความสงบแห่งมรรคเป็นทัศนะนะครับหรือซึ่งประเภทเมียที่ว่าสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงนี่คือท่านรู้แบบนี้นะครับรู้โดยชอบนะ คิดดูว่าถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วรู้อะไรบ้าง ดูนะฟังดูนะรู้ขันธ์รู้อายตนะรู้ธาตุรู้อริยสัจคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคหรือว่ารู้ว่าสัพเพสังขาราอนิจจาเป็นต้นนะครับ บอกว่าพระอรหันต์เนี่ยนะครับท่านมีกำลังของท่านอย่างหนึ่งคือ สังขารทุกชนิดท่านเพ่งโดยความเป็นของไม่เที่ยงอย่างชำนาญที่สุด นี่คือกำลังที่อย่างหนึ่งพิเศษของท่านนะ สังขารทุกชนิดท่านไม่เที่ยงเนี่ยวัดเดียวเนี่ยท่านเพ่งหมดเกลี้ยงในอย่างหนึ่งสองก็คือบอกว่าท่านเห็นว่าไอ้ตัณหาเนี่ย เหมือนกับกองไฟ มองเห็นกามทั้งหลายเหมือนกับหลุมฐานเพลิงว่างั้นเถอะสำนวนว่ากามทั้งหลายเหมือนหลุมฐานเพลิงหมายความว่ามองเห็นตัวตัณหาที่ยินดีในภพเป็นต้นเนี่ยนะครับตัณหาที่ยินดีในอารมณ์เนี่ยเหมือนหลุมฐานเพลิงเลยนะครับ เห็นขนาดนั้น แล้วก็มีจิตตั้งมั่นในสติปัฏฐานเป็นต้นนั่นเองนะครับ พระอรหันต์เนี่ยพิจารณาสังขารโดยไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยชำนาญมาก กามทั้งหลายเนี่ยเหมือนกับหลุมฐานเพลิงแล้วก็ตั้งมั่นในสติปัฏฐานเป็นต้นสรุปนะคือ ตั้งมั่นในอริยสัจเนี่ยชำนาญมากคืออริยสัจไม่ว่าแง่ไหนเนี่ยชำนาญทุกแง่หมดเลย ลักษณะนั้นนะคือกำลังของท่านว่างั้นเถอะความสามารถของท่านในลักษณะนั้นของเราก็ใหม่ๆก็ฝึกให้เห็นอะไรก็น้อมไปในสิกขาสามก่อน นะเห็นอะไรก็น้อมไปในสิกขาสาม ถ้าน้อมไม่ได้ก็ระลึกถึงคำสอนก็ยังดี คุยกับโยมว่าโยม นี่นะถ้า ไม่อะไรเลยนะเห็นอะไรสักอย่างก็ให้นึกถึงคำสอนสักสูตรหนึ่งก็ยังดี นะให้มีคำสอนนำหน้าทุกเรื่องที่ทำนะ แต่ถ้าพูดแบบคนที่เรียนมามากแล้วก็ต้องพูดว่าลองเห็นอันนี้ลองส่งข้อคำสอนลงมาสิ แต่ถ้าหากว่าใหม่ๆเลยนะ รับอารมณ์อะไรก็ตามควรคิดถึงคำสอนเอาไว้เป็นหลักหนึ่งอย่าง แล้วก็เกี่ยวข้องในเรื่องนั้นไป อย่างเช่นนะถ้าอาจารย์ประโมทนี่ก็ใช้มงคล38นะครับซึ่งสวดหาฉันมานานแล้วนะ เพราะฉะนั้นร่ายมงคล38ไว้เลยนะครับเวลาเกี่ยวข้องกับอะไรนะมันได้มงคลอะไรบ้างเป็นอัปมงคลอะไรได้บ้าง กับทุกอารมณ์ที่เกี่ยวข้องนะ เอามงคล38ตรวจสอบก็ได้นะครับเช็คเลยนะครับ นี่นะ นี่ไปเดินเนี่ยมันได้มงคลอะไรบ้างใน38ก็สวดไป สวดเป็นภาษาบาลีก็พอจะนึกออกอยู่หรอกครับว่าเป็นอะไรเป็นอะไรนะครับ เสวนาจะพาลานังก็พอนึกแปลคร่าวๆพอได้แล้ว นะครับแล้วอ่านมังคลทีปณีประกอบเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรก็อยากให้รู้ว่าได้มงคลอะไรบ้าง ถ้ามันขัดกับมงคลอะไรนะให้รู้เถอะว่านี่กำลังวิบัติแล้วนะอัปมงคลกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ทุกอย่างเลยนะ อย่างน้อยที่สุดให้ได้มงคลสัก 2-3 ข้อก็ยังดีเวลาทำอะไรนะ เช่นเนี่ยจะเดินจากนี้ไปกุฏินี่จะได้มงคลข้อไหนบ้างเนี่ย แต่ถ้าจะพูดแบบคนที่เรียนมาน้อยๆก็จะเป็นทานศีลภาวนาอะไรได้บ้างตั้งอันนี้ไปจะเป็นศีลสมาธิปัญญาอะไรได้บ้างท่านี้ก็เอาจะได้มงคลข้อไหนบ้างจากนี้ไปถึงกุฏิดูสิเก่งขนาดไหนอย่างนั้นนะเราจะได้บารมีสักข้อไหมเนี่ยจากนี้ไปกุฏิอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะให้ได้สักอย่างก็ยังดีนะ